สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มเบสพาลุย วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง Feature Scaling ครับ โดยสมาชิกทีมของเรานะครับ ก็จะมี 1 นายโฆษิต วัฒนกุลวิวัฒน์ 2 นายนพรุจ ศรีพงษ์พันธุ์กุล และผม นาย Prit SAMARNPAISIT ครับ Feature Scaling คืออะไรครับ Feature Scaling นะครับ คือกระบวนการหนึ่งของการทำ Data Pre-processing ครับ โดยคำว่า Feature เนี่ยจะหมายถึงคอลัมน์ของตารางที่เราเก็บข้อมูลครับ ส่วนคำว่า scaling ก็คืออัตราส่วนครับ ซึ่งถ้าแปลรวมกันเนี่ยจะหมายความว่าการทำอัตราส่วนให้กับกลุ่มข้อมูลของเราครับ ก็คือ Feature Scaling เนี่ยจะเป็นการปรับช่วงของขอบเขตข้อมูลแต่ละกลุ่มให้อยู่ในช่วงเดียวกันครับ เพื่อให้เหมาะกับการนำมาใช้ประมวลผลและสามารถนำมาคำนวณได้ง่ายขึ้นครับ ทำไมต้องทำ Feature Scaling ครับ ยกตัวอย่างนะครับ เรามีกลุ่มข้อมูลกลุ่มหนึ่งมีค่าอายุอยู่ระหว่าง 10-20 มีค่าน้ำหนักอยู่ที่ 40-80 มีค่าส่วนสูงอยู่ที่ 150-200 ครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลแต่ละกลุ่มนะครับ มีการกระจายตัวของค่าตัวเลขไม่เท่ากันครับ อยู่คนละช่วงกัน ซึ่งอัลกอริทึมสำหรับการทำ Data Mining หลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่สามารถรับข้อมูลที่มีสเกลต่างกันขนาดนี้ได้ครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำการ scaling มันครับ หรือทำการ normalize มันครับ ซึ่งหากเราไม่ทำการ Feature Scaling นะครับ เราก็จะได้โมเดลที่มีความไม่แม่นยำ แล้วก็ทำให้ข้อมูลที่ได้มานั้นไม่ถูกต้องได้ครับ การทำ Feature Scaling นะครับ ก็จะช่วยจัดการกับข้อมูลที่มีการกระจายตัวสูง จัดการกับค่า outlier สามารถนำข้อมูลที่ได้จากการทำเนี่ยครับไปวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็โมเดลเราจะแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ โดยเทคนิคการทำ Feature Scaling นะครับ หลักๆ จะมีอยู่ 3 ตัวนี้ครับ ก็คือตัวแรกจะเป็น Min Max Normalization ครับ ก็คือเราจะนำค่าตัวเลขของเรานะครับ ไปลบกับค่า min แล้วก็ส่วนด้วยค่าพิสัยครับ ต่อมาเป็น mean normalization ครับ โดยเราจะทำการนำค่านะครับ ไปลบกับค่า mean แล้วก็หารด้วยค่าพิสัยเหมือนกันครับ ต่อไปจะเป็น z score นะครับ ก็เราจะนำค่าตัวเลขนั้นไปลบกับ x bar แล้วก็ส่วนด้วย sd ครับ เทคนิคอื่นๆ ก็จะมี max absolute scaling ครับ มี robust scaling มี unit vector scaling ส่วนที่เราจะนำเสนอต่อไปในงานของเรานะครับ จะเป็น Quantile Transformer Scaling กับ Power Transformer Scaling ครับ
ต่อไปเราจะพูดถึง Quantile Transformation นะครับ Quantile Transformation นะครับ คือการลดรูปการกระจายของข้อมูลนะครับ โดยใช้วิธีการก็คือให้ข้อมูลมีการกระจายค่าตามค่า percentile หรือค่า quartile ของข้อมูลเริ่มต้นครับ โดยทำให้การกระจายของข้อมูลหลังจากการเปลี่ยนแปลงมีความคล้ายคลึงกับการกระจายแบบอื่นๆครับ เช่นการกระจายแบบปกติครับ โดยขั้นตอนในการทำ Quantile Transformation นะครับ ก็จะมีสเต็ปดังนี้ครับ Process ของการทำนะครับ เราจะแบ่งออกมาได้เป็น 4 step ครับ โดย step แรกนะครับ คือการเรียงลำดับของข้อมูลนะครับ โดยจะเรียงจากค่าน้อยไปค่ามากครับ เพื่อนำไปสู่ step ที่ 2 คือการคำนวณค่า percentile หรือค่า quartile ของข้อมูลเริ่มต้นครับ เพื่อนำไปแปลงค่าอีกทีหนึ่งครับ โดยใน step ที่ 3 นะครับ เราก็จะทำการคำนวณค่าinverse CDF นะครับ สำหรับแต่ละค่าของข้อมูลในชุดข้อมูลนะครับ โดยคำนวณ inverse CDF ของ percentile ที่เรากำหนดไว้ครับ โดยเป็นการหาค่าจาก ผลจาก CDF ที่มีค่าใกล้เคียงกับข้อมูลที่ต้องการแปลงครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำค่าที่เราแปลงเรียบร้อยแล้ว มาแทนค่าในข้อมูลชุดเดิมครับ เพื่อให้ ค่านั้นมีการกระจายตาม percentile ที่กำหนดไว้ครับ
ครับสำหรับ power transformation นะครับ power transformation เนี่ยครับก็จะมีหน้าที่ทำให้ข้อมูลครับที่กระจายตัวเนี่ยครับ มีการกระจายตัวแบบ normal มากขึ้นครับให้ใกล้เคียงกับ normal มากที่สุดเลย โดยที่เทคนิคที่จะใช้สำหรับ power transformation นะครับก็จะมี การยกกำลังกับรากที่ 2 ครับ โดยที่ power transformation เนี่ยครับจะได้ผลลัพธ์ที่ดีครับกับข้อมูลที่มีการเบ้ขวานะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ กับข้อมูลที่มีการเบ้ไปทางซ้ายนั่นเองครับ โดยจะมี2 method ให้ใช้ครับ ก็คือCox Box ครับกับ Yeo Johnson ซึ่ง Cox Box กับ Yeo Johnson เนี่ยครับต่างก็เป็น power transformation ทั้งคู่แหละครับ แต่ว่าความแตกต่างของ2 method เนี่ยก็คือ Cox Box อะครับจะใช้ได้กับแค่ข้อมูลที่เป็น positive เท่านั้น ก็คือข้อมูลที่เป็นค่าบวกเท่านั้นครับศูนย์ลบใช้ไม่ได้ครับ แต่ว่า Yeo Johnson เนี่ยครับใช้ได้กับทุกข้อมูลเลยครับผม ทีนี้เรามาลองมาดูกันครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จากCox Box และก็ Yeo Johnson เนี่ยครับมีความแตกต่างกันอย่างไร อันนี้ผมใช้ฐานข้อมูลใช้ข้อมูลครับเป็นข้อมูล ราคาบ้านที่ในบอสตันนะครับ ที่เราเรียนกันในคลาสครับ อันนี้เราลองใช้ power transformation ครับ โดยเอาใช้ method เป็น Cox Box ก็จะเห็นได้ว่า ข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่จะมีการกระจายตัวใกล้เคียง normal มากขึ้นนะครับ แต่ว่าจะมีข้อมูลอยู่บางประเภทครับ เช่น age หรือ B นะครับ ที่จะเห็นว่า box Cox เนี่ย power transformation เนี่ยครับ ก็ ไม่ได้ทำให้การกระจายตัวมันดีมากนักนะครับ ก็คือจะค่อนข้างคล้ายๆเดิม ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ จะใกล้เคียง normal มากขึ้น เหตุผลที่ age กับ B นะครับ ทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ค่อยดีเนี่ย เพราะว่ามันมีการเบ้ซ้ายนั่นเองครับ อ่ะเราไปดู Yeo Johnson บ้างครับ Yeo Johnson เนี่ยจะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับข้อมูลที่มีความหลากหลายมากกว่าครับ จะเห็นว่าตัวผลลัพธ์เนี่ยครับมีความหลากหลายมากกว่าเนาะ เพราะว่าเราใช้กับข้อมูลที่มีค่าลบและบวกได้ด้วยครับ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้มาจาก ที่เราทดลองนะครับ ก็จะได้คร่าวๆว่า Yeo Johnson นั้นผลลัพธ์ได้ไม่ normal เท่ากับ Box Cox ครับ แต่ว่ามี ความยืดหยุ่นในการใช้ที่สูงมากกว่าครับ
ครับ ต่อมาจะเป็นส่วนการ demo นะครับ โดยจะใช้เป็น Colab ครับ โดย Data ที่ใช้จะเป็น Boston Housing ของการบ้านครับ โดยจะใช้เป็นคอลัมน์ Crim นะครับ ในการนำมาทำการ Scaling ครับโค้ดตรงส่วนนี้จะเป็นของการทำ Quantile Transform Scaling ครับ อันนี้จะเป็น scatter plot ของคอลัมน์ Crim ก่อนการทำ scaling ครับ จะเห็นได้ว่า Data มีการเกาะกลุ่มกันอยู่ระหว่างช่วง 0 ถึง 20 ครับ แล้วก็มีการกระจายตัว อันนี้เป็นกราฟ scatter plot หลังการทำ scaling ครับ จะเห็นได้ว่า Data เกาะกลุ่มกันมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนอันนี้จะเป็น histogram ของคอลัมน์ Crim ก่อนการทำ scaling ครับ ค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 20 ซึ่งเมื่อทำแล้วจะทำการ scaling แล้วค่าจะเกาะกลุ่มกันเป็นรูประฆังครับ
ครับสำหรับ Power Transformation นะครับ Dataset ที่เราใช้ครับคือBoston Housing ครับคือที่เราทำนายราคาบ้านในบอสตันนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับ สำหรับกราฟของ Data ชุดนี้นะครับ ที่น่าสนใจคือจะมี age ครับกับ B นะครับที่เป็นกราฟเบ้ซ้ายนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเบ้ไปทางขวาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ครับ อันนี้คือข้อมูลก่อนที่เราจะทำ power transformation นะครับ การทำ power transformation เนี่ยมี2 method ครับ ก็คือmethod แรกครับคือ Yeo Johnson นะครับ และ method ที่ 2 ที่ผมมีไว้อยู่คือ Box Cox นะครับ โดยจริงๆแล้ว default ของ method นี้นะครับเป็น Yeo Johnson ครับผม เราจะมาลองทำ Yeo Johnson กันก่อนนะครับอ่ะ Yeo Johnson เนี่ยครับ เราจะเห็นได้ว่าอันนี้ผมใช้ข้อมูลทั้งหมดที่มีทุกๆคอลัมน์เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถจะ run ออกมาได้นะครับ ออกมาได้เป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับที่น่าสนใจก็คืออย่างที่บอกครับจะมี 2 กราฟคือ age ใช่ไหมครับ บริเวณนี้นะครับกับ age จะเห็นได้ว่า age เนี่ยกราฟเนี่ยไม่ได้ถูกเปลี่ยนอะไรมากนะครับ หมายความว่าข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีความเข้าใกล้ normal มากขึ้นนะครับ กับ B นะครับที่เป็นกราฟเบ้ซ้ายเนี่ยก็เหมือนกันครับ อย่างที่บอกไว้ว่า power transformation นะครับไม่เหมาะสำหรับกราฟที่เบ้ซ้ายเลยนะครับ ส่วนกราฟอื่นนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ดังรูปเลยครับ บางข้อมูลก็ค่อนข้างจะดีครับ บางข้อมูลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำ power transformation สำหรับ method ที่เป็น box Cox บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ mute นี้ไว้นะครับ ถ้าเราใช้ box Cox บ้างนะครับ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คืออ่ะมันจะบอกครับว่า Box Cox เนี่ยสามารถที่จะ apply ได้กับ positive data เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องเปลี่ยน data นะครับ ก็คือผมจะต้องไปดูก่อนว่า data ผมเนี่ยมีอันไหนบ้างนะครับที่เป็นศูนย์และเป็นลบ ก็จะเห็นว่าที่เป็นศูนย์นะครับ จะมี2คอลัมน์นี้นะครับ ที่เป็นศูนย์ผมก็จะทำการเอาออกนะครับ ก็คือเป็นชุดที่ผม data ชุดที่ผมเตรียมไว้อยู่แล้วด้านบนนะ ก็จะ mute อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้ Data เป็นชุดบนแทนอ่ะ โอเค ไม่มีปัญหาครับ อ่ะ โอเคครับ เราลองดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง อ่ะครับผมก็จะเห็นว่าเหมือนเดิมนะครับคอลัมน์ age กับคอลัมน์ B ครับที่เป็นกราฟเบสซ้ายครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ส่วนกราฟอื่นเนี่ยครับก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยนะครับ ค่อนข้างจะดี อาจจะ จากข้อมูลชุดนี้นะครับ ดีไม่ดีจากการสังเกตน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าโยจอห์นสันด้วยครับ แต่แค่ความยืดหยุ่นของการใช้เนี่ยต่ำกว่าครับผม